เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนและแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันหมด สี่ คู่นะครับ เป็นเกมแบบหลังพิงฝาเนี่ยเพียบเลยนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เกมแรกครับ ทีมอันดับ สี่ New York Knicks เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ ห้า Atlanta Hawks ครับ
เกมวันนี้เนี่ย new york knicks แพ้ไม่ได้นะคะ ถ้าแพ้เนี่ยหมายความว่าเก็บกระเป๋ากลับบ้านปิดฤดูกาลจบฤดูกาลทันที พวกเขายังคงใช้เดริกโรสค่ะ แล้วก็ทาชกิฟสันเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก เปิดเกมมาทั้ง สอง ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้ดีมากค่ะ แม้ว่า Atlanta Hawks เนี่ยจะเป็นฝ่ายออกนำไปก่อน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีอาวุธเยอะกว่า ไม่ว่าจะเป็น Trae Young ค่ะ บอกดานบอกดานโนวิช หรือว่าจะเป็นคลินคาเพลาทั้งฝั่งของ
อืม
new york knicks ค่ะ พวกเขาก็ต่อสู้ได้ดีได้เรจจี้บูลล็อกที่วันนี้ค่ะวงนอกก็มา ถึงแม้ว่าจูเลียสแรนโดนะคะจะมีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะค่ะ แต่วันนี้เขาก็มีส่วนร่วมกับเกมแล้วก็คึกตลอด จบ quarter แรกเนี่ยทั้งสองทีมมีแต้มที่เท่ากัน พอเข้าสู่ quarter ที่สองเนี่ยทั้งสองทีมยังคงเกาะแต้มได้ดี Trae Young ถึงแม้วันนี้วงนอกจะไม่มา แต่เขาก็สามารถลุยเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษไปเรื่อยๆนะคะเดริกโรสค่ะเกมบุกวันนี้เนี่ยเหมือนหมดพลังไปเลยนะคะ
อืม
ยังดีที่เรจจี้บูลล็อกแล้วก็จูเลียสแรนโดยังคงเดินเครื่องได้โอเค จบครึ่งแรกค่ะเป็น new york knicks ที่ตามอยู่ ห้า แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังสิคะปัญหาของ new york knicks เกมของ new york knicks ก็ตื้อไปแบบดื้อๆพวกเขาขาดความไหลลื่นของเกมค่ะเหมือนกับใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นซะส่วนมาก
อืม
ball movement เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ
อืม
แต่ละคนเนี่ยยืนนิ่งเลยค่ะ ตรงข้ามกับ Atlanta Hawks ที่รูปเกมเนี่ยดูดีกว่ามาก แต่ที่ยังคงพอเกาะแต้มกันอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าวันนี้ค่ะสามคะแนนของทั้ง Trae Young แล้วก็บอกดานบอกดานโนวิชเนี่ยไม่ทำงาน ถ้าเกิด สาม คะแนนของสองคนนี้ทำงานเนี่ยนะคะรับรองเลยค่ะ new york knicks เละแน่นอน
เละแน่
พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายค่ะ new york knicks เนี่ยก็เต็มไปด้วยความผิดพลาด
จริงครับ
ไม่ว่าจะเป็นการยิงค่ะ การส่งการ turnover ในขณะที่ Atlanta Hawks เนี่ยที่ยิง สาม คะแนนไม่ดี แต่เขาก็ค่อยๆเก็บแต้ม สอง คะแนนและเก็บฟาวไปเรื่อยแล้วก็ค่อยๆนำห่างออกไปค่ะ กดคนดูในสนามซะอยู่เลยค่ะ เอาชนะไปได้แบบเหนือชั้นและผลงานของผู้เล่นในวันนี้ new york knicks ได้จูเลียสแรนโดยี่สิบสาม แต้ม สิบสาม rebound double double ค่ะ แต่ยิงไม่ดีอย่างที่คิด อาร์ เจ Barrett สิบเจ็ด แต้ม เจ็ด rebound ห้า assist พยายามเต็มที่แล้วค่ะ Atlanta Hawks ได้ Trae Young สามสิบหก แต้ม เก้า assist นี่ขนาดยิง สาม ไม่ค่อยดีนะคะเนี่ย เก็บลูกโทษเป็นว่าเล่นเลย คลินคาเพลาสิบสี่ แต้ม สิบห้า rebound เป็น double double ช่วยเก็บแต้มเก็บ rebound และก็เกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม จบเกม Atlanta Hawks เอาชนะ new york knicks ไปได้ หนึ่งร้อยสาม ต่อ แป สิบเก้า ปิดซีรีส์ สี่ ต่อ หนึ่ง เป็นซีรีส์แรกเลยนะคะที่แอดมินเอทายผิดในรอบแรกปีนี้ค่ะ
สำหรับ new york knicks นะครับในเกมวันนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนก็เห็นกันชัดเจนครับว่าพลังในการเล่นเกมบุกความคึกต่างๆในการเล่นเนี่ยดูทุกอย่างเนี่ยมันดูหดหายไปเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะเดริกโรสเดริกโรสในเกมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยเหมือนรถที่น้ำมันกำลังจะหมดครับพลังในการเล่นพลังในการข้ามพลังในการยิงต่างๆของเขาเนี่ยดูหายไปเยอะเลยนี่คือสิ่งที่หลายๆคนในกังวลแฟนๆบาสหลายๆคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดมินว่าเดริกโรสเนี่ยไม่เหมาะกับการเล่นตัวจริงเขาเหมาะกับการเป็นผู้เล่นตัวเสริมครับโดยการให้
อือฮึ อืม ค่ะ
อาร์ เจ Barrett แล้วก็ Julius Randle เนี่ยเป็นตัวหลักแล้วก็เป็นเดริกโรสเป็นตัวเสริมแต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่า
อ่าฮะ
new york knicks เนี่ยใช้เดริกโรสเป็นคนแบกทีมครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ run play ต่างๆทุกอย่างครับตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมนี้เนี่ยมันก็เลยสะสมมาเรื่อยๆครับพลังในการเล่นต่างๆของเดริกโรสก็เลยหายไปเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่อยู่ในสภาพที่จะมาแบกทีมแบบนี้แล้วครับเขาคือผู้เล่นที่เหมาะกับการเป็นตัวเสริมมากกว่าโดยเฉพาะในเพลย์ออฟครับมันเป็นเกมที่หนักแล้วก็รุนแรงมากๆเดริกโรสมาจนถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องขอชื่นชมแล้วก็ยกย่องมากๆครับผลงานของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆแต่ผู้เล่นที่น่าผิดหวังที่สุดในซีรีส์นี้ของ
อือฮึ จริงค่ะอืม
New York Knicks เนี่ยก็ยังคงเป็นจูเลียสแรนโดนะครับแม้ว่าผลงานของเขาในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยจะยอดเยี่ยมสมกับเป็นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมก็ตามแต่พอเข้าสู่เพลย์ออฟครับทุกอย่างเนี่ยจะตัดออกไปเลยนะครับในฤดูกาลปกตินั่นคือสาเหตุว่าทำไมครับใน
อืม
เอ็น บี เอ เนี่ยเขาถึงแยกสถิตินะครับในฤดูกาลปกติกับเพลย์ออฟเพราะว่าในฤดูกาลปกติเนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสเจอกับทีมที่แบบแย่ๆแล้วก็เจอกับทีมดีๆนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสทำผลงานสุดยอดรวมไปถึงผลงานที่แย่แต่พอเอามาเฉลี่ยปุ๊บเนี่ยก็ยังคงดีได้แต่พอเข้าสู่เพลย์ออฟครับทุกนาทีทุกเกมทุกวินาทีที่อยู่ในสนามเนี่ยต้องรีดพลังออกมาให้อย่างเต็มที่จะไม่มีการแผ่วแต่จูเลียสแรนโดในซีรีส์นี้เนี่ยเขายังคงทำไม่ได้ในจุดนั้นแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับเขายังถือว่าเป็นผู้เล่นหนึ่งในแปดผู้เล่นนะครับที่ห้าเกมแรกในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเองเนี่ยสามารถทำระดับ
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
double double ได้ทุกเกมแต่มันก็ไม่ได้มีค่าอะไรครับเพราะว่าเชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คงผิดหวังฟอร์มการเล่นของตัวเขาเองรวมไปถึงแฟนๆ new york knicks ด้วยเช่นเดียวกับ อาร์ เจ Barrett นะครับเขาเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ควรจะต้องก้าวขึ้นมาได้มากกว่านี้แต่กลายเป็นว่าทั้งสองคนครับทั้งจูเลียสแรนโดแล้วก็ อาร์ เจ Barrett เนี่ยกลายเป็นยังไม่โดดเด่นขนาดนั้นกลายเป็นเดริกโรสอย่างที่บอกแต่เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับว่าการเล่นของ อาร์ เจ Barrett แล้วก็จูเลียสแรนโดเนี่ยเหมือนมิติหายไปข้างหนึ่งคือเขาทั้งสองคนเนี่ยถนัดซ้าย
อือฮึ ค่ะ
เวลาจะเล่นอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาจบที่เหลี่ยมซ้ายผู้เล่นของ Atlanta Hawks เนี่ยเขาก็รู้ดีว่าทั้งสองคนนี้จะเล่นเหลี่ยมไหนแบบไหนเขาก็บีบให้เล่นยากพอเล่นยากทั้งสองคนหลุดออกจากเกมของตัวเองปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นโอ้โหวันนี้เห็นชัดเจนเลยยิงทิ้งยิงขว้างวันนี้ก็ยังคงเห็นชัดเจนนะครับว่าการยิงการข้ามทุกอย่างของทั้งสองคนเนี่ยยังไม่โดดเด่นอะไรมากมายเลยแต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆเสมอเลยครับว่าไม่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยจะจบลงตรงไหน
อ่าฮะ อือฮึ
new york knicks จะไปได้ไกลแค่ไหนก็ตามเนี่ยถือว่าในฤดูกาลนี้ของพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายของแฟนๆ new york knicks ทั้งโลกสร้างความสุขให้กับแฟนๆสามารถกลับเข้าสู่เพลย์ออฟได้อีกครั้งหลังจากที่ไม่สามารถกลับเข้าสู่เพลย์ออฟได้ตั้งแต่ปี
อืม
สอง พันสิบสาม บัดนี้เนี่ยเขาสามารถก้าวข้ามความสำเร็จที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ได้ แต่งานในฤดูกาลหน้านี่เพียบเลยนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากการต่อสู้กับความคาดหวังของแฟนๆที่ตอนนี้เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะสานต่อความสำเร็จได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เป็นการบ้านหนักมากๆนะครับสำหรับผู้บริหาร new york knicks แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ พวกเขาต้องเตรียมตัวเรื่อง free agent ของตัวเขาเองด้วยไม่ว่าจะเป็นอย่างเดอริกโรสเนี่ยทางผู้บริหารจะเอายังไง
อะฮะ
จะเซ็นเขาต่อไหมผลงานขนาดนี้เนี่ยไม่ต่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเดอริกโรสเขาก็บอกเขาก็ happy นะครับถ้าเกิดว่าจะทีมเนี่ยจะเอาเขาอยู่ต่อเขาก็
นั่นน่ะสิคะทุ่มเทมากๆค่ะ
happy มากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเข้าที่ทางหัวหน้าโค้ชทอมทิบโดเองกับเดอริกโรสเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดี หรือจะเป็นอย่างอเล็กซ์เบิร์กครับรวมไปถึงการเซ็นสัญญาต่อนะครับของจูเลียสแรนโดผลงานของจูเลียสแรนโดเนี่ยในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยสุดยอดอย่างที่บอก แต่พอมาเจอผลงานแบบนี้ในเพลย์ออฟเนี่ยสัญญามูลค่ามหาศาลเนี่ยในจุดนี้เนี่ยผู้บริหารเขาจะคิดยังไง
อะฮะ
เรามาติดตามชมกันต่อ รวมไปถึงอย่างเอลเฟรดเพตันด้วยครับที่โค้ชทอมทิบโดเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจใช้งานเลยในเพลย์ออฟเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้ลงสนามทำการแข่งขันเลย เขาจะเอายังไงต่อ จะมีการเทรดใครเข้ามา จะมีการเซ็นสัญญา
อือฮึ
free agent คนใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่า จะเสริมทีมขึ้นมาในลักษณะไหน เหล่านี้เนี่ยคืองานที่มากมายมหาศาลเลยนะครับสำหรับผู้บริหารของ
อือฮึ
new york knicks เรามาติดตามชมกันต่อครับ และแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะจบแบบไม่ค่อยสวยก็ตามนะครับฤดูกาลของพวกเขาสิ้นสุดลงแล้ว
ค่ะ
แต่พวกเขาทำให้สนามในเมดิสันสแควร์การ์เด้นเนี่ยกลับมามีพลังอีกครั้งนะครับเป็นตำนานอีกครั้งหนึ่งนี่คือความยอดเยี่ยมของ
จริงค่ะ จริงค่ะ
new york knicks ในฤดูกาลนี้ครับสำหรับ Atlanta Hawks ครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชื่นชมแล้วก็ยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ของพวกเขาครับทีมของพวกเขาแสดงให้เห็นนะครับว่าเป็นทีมที่ดีกว่า มีการเล่นที่ลงตัวมากกว่า มีอาวุธที่มากกว่าเลยทำให้แอดมินเนี่ยทายผิดครับผลของการแข่งขันเพลย์ออฟรอบแรกครั้งนี้
อือฮึ
พวกเขาทุกคนเนี่ยสามารถรักษามาตรฐานในการเล่นของตัวเองนะครับตั้งแต่ในฤดูกาลปกติ
อือฮึ
ยังคงมีสไตล์ในการเล่นของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการ flow บอลต่างๆ การ follow ใต้แป้นการ rebound ทุกอย่างของพวกเขาเนี่ยอยู่ในสไตล์ของตัวเอง เล่นตามแผนตาม play ทุกอย่างที่ควรจะทำกลายเป็น
ค่ะ
new york knicks เองครับที่รักษามาตรฐานในการเล่นของตัวเองในฤดูกาลปกติสืบเนื่องมาอยู่จนถึงเพลย์ออฟไม่ได้เอง ผลการแข่งขันมันก็เลยออกมาค่อนข้างชัดเจนครับว่า Atlanta Hawks เนี่ยเป็นทีมที่เหนือกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ อืม
Trae Young เขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในซีรีส์ครั้งนี้ครับแม้ว่าเขาจะเข้าสู่เพลย์ออฟนะครับหลังลูกาดอนชิกเพื่อนร่วม
อืม
draft ปี สองพันสิบแปด ของเขาเนี่ยแต่เขาสามารถชนะซีรีส์ในเพลย์ออฟก่อนลูกาดอนชิชได้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
Trae Young สามารถทำได้ และความเป็นสตาร์ของเขาเพื่อนๆเห็นไหมครับช่วงท้ายเกม พอยิง สาม คะแนนเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหมีโค้งคำนับ พอเห็นการโค้งคำนับปุ๊บเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสเพื่อนๆหลายๆคนที่ติดตามชมมาตั้งแต่ยุค
ค่ะ
เก้าสิบเนี่ยจะจำได้เลยว่า new york knicks เนี่ยจะมีตัววายร้ายอยู่คนหนึ่งครับชื่อเรจจี้มิลเลอร์ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็ทำเป็นหน้าที่ผู้บรรยายอยู่ด้วยนะครับเขาก็บอกว่าโอ้โหบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเขารู้ดีเลยว่าแฟนๆ
อะฮะ
new york knicks เนี่ยรู้สึกยังไงกับ Trae Young เพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาก็เคยทำแบบนี้มาก่อนครับเขาบอกว่าเวลาที่เขามาแข่งใน new york เนี่ยเขาจะอยู่ในโรงแรมบริเวณนี้เนี่ยแหละครับแล้วเวลาเดินออกไปไหนเนี่ยต้องมีคอยมีบอดี้การ์ดเพราะว่าก็กลัวจะโดนแฟนๆทำร้ายนั่นคือการแบบเหมือนเป็นการพูดล้อเล่นเนี่ยแหละครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกแล้ววันนี้ครับ Trae Young เนี่ยก็ทำให้ทุกคนในสนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นเนี่ยรำลึกถึงบรรยากาศของเรจจี้มิลเลอร์ได้เลยนะครับวันนี้
อือฮึ
Trae Young กลายเป็นตัวร้ายของ new york knicks ไปตลอดกาลแน่นอนครับโอ้โหการเล่นแต่ละอย่างเนี่ยสุดๆจริงๆแต่เขาก็แสดงให้เห็นนะครับว่าผลงานการเล่นของเขาก็ไม่ธรรมดาทุก moment เลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สามคะแนนการลุยเข้าไปเอาฟาวล์อยู่กับเกมของตัวเองตลอดเลยแม้ว่าวันนี้เนี่ยการยิงของ
อือฮึ
Trae Young จะไม่ดีนะครับแต่เขาก็สามารถเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษได้แบบโอ้โหเป็นชุดๆเลย สี่ สิบห้า ครั้งนะครับถ้าเกิดจำไม่ผิด
ค่ะ
หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับ Trae Young เนี่ยเขาก็ได้พูดถึงจังหวะที่เขาโค้งคำนับด้วยนะครับเขาบอกว่าเขารู้ดีว่าเขาเล่นอยู่ที่เมืองไหน เมืองเมืองนี้เนี่ยเต็มไปด้วยแสงสีเต็มไปด้วยโชว์ไปหมดเลย
อ๋อ
ที่สำคัญมีบรอดเวย์โชว์ด้วยครับ Trae Young เขาบอกว่าเขารู้ดีว่าเวลาโชว์จบเนี่ยต้องทำยังไงต้องคำนับให้กับแฟนๆนี่คือสิ่งที่ทาง Trae Young เนี่ยเขาทำนี่คือความเป็นสไตล์จริงๆนะครับสำหรับ Trae Young ในอนาคตนี่โหว่าที่ซูเปอร์สตาร์เลยนะฮะต่อสู้กับลูก้าดอนชิชสบายๆเลย
จริงค่ะอืม
และไม่ใช่แค่ Trae Young นะครับคนอื่นๆในทีมเนี่ยก็มากันครบบทบาทของทุกคนเนี่ยทำได้อย่างดีแล้วก็ลงตัวมากๆ บอกดานบอกดานโนวิชในเกมวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะยิง สาม คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตาม แต่ในภาพรวมทั้งหมดในซีรีส์นี้เนี่ยเขาก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีนั่นคือการ bomb วงนอกการยิง
อือ
สาม คะแนนของเขาถือว่าเป็นอาวุธสำคัญมากๆของ Atlanta Hawks เช่นเดียวกับวงในนะครับมีทั้งคลินต์คาเพล่ามีทั้งจอห์นคอลลินทั้งสองคนนี้เนี่ยช่วยทั้งป้องกันช่วยทั้ง rebound ช่วยทั้งเก็บแต้มใต้แป้นวันนี้เราเห็นจอห์นคอลลินเนี่ยต่อสู้ชนกับจูเลียสแรนโดไม่มีกลัวเลยนะครับเขาบอกว่ามาใส่มาเท่าไหร่ก็สู้กลับเขาไม่กลัวเลยนี่คือจอห์นคอลลินครับหันไปมองในทัพสำรองครับพวกเขามีทั้งลูวิลเลียมมีทั้งดานิโลกาเลนารีลูวิลเลียมเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้โดดเด่นร้อนแรงอะไรมากมายแต่ดานิโลกาเลนารีเนี่ยในซีรีส์นี้เนี่ยถือว่ามีผลเยอะเลยนะครับการยิงระยะกลางการยิง
อืม อือ ค่ะ อือ
สาม คะแนนของเขาเนี่ยเรียกว่าลงมาปุ๊บเนี่ยทัพสำรองของ Atlanta Hawks เนี่ยเหนือกว่าทาง New York Knicks แบบเห็นได้ชัดเลยและทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยต้องให้เครดิตกับหัวหน้าโค้ชของพวกเขานะครับนั่นคือเนทแม็กมิลแลนการใช้งานผู้เล่นทุกคนได้อย่างลงตัวแบบนี้เนี่ยหัวหน้าโค้ชมีผลสำคัญอย่างยิ่งครับในซีรีส์นี้เนี่ยถือว่าเขาแสดงผลงานการเป็นโค้ชเนี่ยเหนือกว่าโค้ชทอมทิบโดนะครับการใช้งานการแก้หมากทุกอย่างเนี่ยวันนี้การปรับทัพเสริมทีมยังไงของ
อือ
New York Knicks การใช้งานผู้เล่นทุกคนในทีมยังไงเนี่ยวันนี้ Atlanta Hawks มีคำตอบให้ทุกอย่างและสุดท้ายครับเขาก็สามารถผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟรอบสองนะครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ได้สำเร็จวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ Atlanta Hawks จริงๆครับพวกเขาทำได้เยี่ยมมากๆสำหรับซีรีส์หน้าครับเตรียมตัวเจอกับ
ค่ะ
Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์
อื
ครับ
ม
เดี๋ยวเรารออีกทีนะครับว่าโปรแกรมของ เอ็น บี เอ เนี่ยเขาจะออกมาวันไหนแล้วก็เวลาเท่าไหร่ถ้ามีอะไรคืบหน้าเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบครับ
ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าสำหรับฤดูกาลนี้ค่ะ new york knicks ก็ทำได้ดีแล้วก็มาได้ไกลมากกว่าที่แฟนๆแล้วก็สื่อคาดหวังไว้แล้วค่ะ
ถูกต้องครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ คิดว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย new york knicks จะปรับทัพเสริมทีมเนี่ยเราไปได้ไกลแค่ไหนคะคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ แล้วเจอกันอีกครั้งค่ะช่วงเย็นๆสำหรับคู่สุดมัน Dallas Mavericks เจอกับ แอล เอ Clippers ใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ต้องรีบกดเลยค่ะที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ
ครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆ recap เกมจากพวกเราทั้งสองคน นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ